ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราชื่อสมพัฒสอนนะคะ มาก็มาในหัวข้อภาษาจีน หัวข้อหมวดเวลานะคะ หมวดเวลา ภาษาจีนเรียกว่า钟点钟点 จื้อองจงเตอเอียนเตียน钟点钟点ก็คือเวลานะคะ ก่อนอื่นเราชื่อขอพูดเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ก่อนนะคะ เช่นเดิม ไปที่คำศัพท์นะคะ หัวข้อนี้เราจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 14 คำศัพท์ด้วยกันนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะคำศัพท์ใหม่อ่านพินอิน แล้วก็คำอ่าน แล้วก็ความหมายนะคะ ตัวแรกนะคะ时间时间 เชอีเสือจีอีอันเจียนหรือจีเอียนเจียน时间时间ก็คือเวลานะคะ ตัวที่สองนะคะ时辰时辰เชอีเสือเชอเอินเฉิน时辰นะคะ时辰ก็คือช่วงเวลา ตัวที่สามนะคะหลิงเฉินหลิงเฉินเลออิงหลิงเชอเอินเฉินหลิงเฉินหลิงเฉินก็คือก่อนฟ้าสางรุ่งอรุณ ตัวที่สี่นะคะเจ้าช่างเจ้าช่างตัวนี้อ่านได้สองเสียงนะคะ ตัวช่างอ่านว่าเจ้าช่างหรือเจ้าช่างก็ได้นะคะเจ้าช่างเจอเอ่าเจ้าเชออ้างช่างเจ้าช่างเจ้าช่างก็คือเช้าตรู่ตัวที่ห้านะคะช่างอู่ช่างอู่เชออ้างช่างอูอู่อู่ช่างอู่ช่างอู่คือตอนเช้า ตัวที่หกนะคะจงอู่จงอู่จื้อองจงอูอู่อู่จงอู่จงอู่ก็คือตอนเที่ยง ตัวที่เจ็ดนะคะเซี่ยอู่เซี่ยอู่ซีเอียเซี่ยอูอู่อู่เซี่ยอู่เซี่ยอู่คือตอนบ่ายนะคะหรือช่วงบ่าย ตัวที่9นะคะหว่านช่างตัวนี้อ่านได้สองเสียงนะคะหว่านช่างหรือหว่านช่างนะคะหว่านช่างอูอ่านหว่านเชออ้างช่างหว่านช่างหว่านช่างก็คือตอนกลางคืนตอนกลางคืนนะคะ ตัวที่10เตียนเตียนเตออีอ่านเตียนแล้วเตอเอียนเตียนเตียนเตียนตัวนี้แปลว่าจุดหรือชั่วโมงหรือโมงก็ได้นะคะเตียนตัวที่11นะคะเฟิน 分เฟอเอิน分เฟอเอิน分分แปลว่านาที นาทีนะคะ ตัวที่ 12 นะคะ刻刻เคเออเคเคก็คือ 15 นาทีนะคะ 15 นาที หรือว่าก็ภาษาจีนเรียกว่า刻หรือว่า1 quarter นะคะ ตัวที่ 13 半半เปออัน半半ตัวนี้หมายถึงครึ่งนะคะ ครึ่ง ตัวที่ 14 นะคะ 差差เชออาชาชาตัวนี้คือขาดหรืออีกนะคะ ขาดอีกนะคะ หรือเกือบก็ได้นะคะเอาละค่ะ 14 คำศัพท์เราชื่อก็สอนอ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ความหมายของ 14 คำศัพท์นี้ เรามาดูนะคะหมวดหัวข้อเวลานะคะ时间及钟点的表示方法วิธีบอกช่วงเวลาและเวลาเป็นโมง แล้วก็ slash นาฬิกานะคะวิธีบอกนะคะบอกช่วงเวลาและเวลาเป็นโมงนาฬิกา在汉语中一般可以把一天粗略的划分为以下几个时间段นะคะ ในภาษาจีนตามปกติสามารถแบ่งเวลา 1 วันเป็นช่วงเวลาหลายช่วงได้คร่าวๆดังนี้นะคะเป็นการแบ่งช่วงเวลาได้คร่าวๆนะคะดังนี้ 1 วันก็มี 12 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง แต่แบ่งเป็นกลางวันและกลางคืนนะคะเอาล่ะเราซื้อก็แบ่งเป็นแผงผังตรงนี้นะคะ时间时间เมื่อกี้สอนแล้วนะคะ时间เชออี时间间时间时间ก็คือเวลา เวลาช่วงระหว่าง 0.00 ถึง 0.50 นะคะเวลาหรือเราเรียกว่า时辰时辰ก็ได้นะคะ时辰ก็คือช่วงเวลาช่วงเวลานะคะ 0.00 ถึง 0.5 ก็คือตักจากตอนกลางคืนจนถึงตีห้านะคะตอนเช้าตรู่ตีห้าเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าหลิงเฉินหลิงเฉินเมื่อกี้สอนอ่านนะคะหลิงเฉินก็คือก่อนฟ้าสาง หรือเรียกว่ารุ่งอรุณนะคะ ก่อนฟ้าสางรุ่งอรุณ เราเรียกว่าหลิงเฉินนะคะ แล้วช่วงจากเวลาตีห้าถึง8โมงเช้าตีห้าถึง8โมงเช้าเราเรียกว่าเจ้าช่างเจ้าช่างเจ้าช่างหรือเจ้าช่างนะคะก็คือเช้าตรู่เช้าตรู่ ช่วงเวลา 8 โมงถึงเที่ยง 12.00 น.นะคะ เราเรียกว่า上午上午上午ก็คือตอนเช้านะคะ上午ตอนเช้า 12.00 前后ระหว่างนะคะ ระหว่าง 12 ถึงช่วงบ่ายโมงก็ได้นะคะ เราเรียกว่าจงอู่จงอู่นะคะจงอู่ก็คือตอนเที่ยงตอนเที่ยงนะคะ ช่วงระหว่างตอนเที่ยงบ่ายโมงก็ได้ถึงทุ่มหนึ่งนะคะ19 น.ก็คือทุ่มหนึ่งเราเรียกว่าเซี่ยอู่เซี่ยอู่เซี่ยอู่ก็คือตอนบ่ายนะคะ ตอนบ่ายก็คือช่วงระหว่างทานข้าวเสร็จจนถึงตอนทุ่มหนึ่งนะคะ เราก็เรียกว่าตอนบ่ายนะคะ จากทุ่มหนึ่งถึง 24 นาฬิกานะคะเราก็เรียกว่า晚上 19.00 ถึง 24.00 นะนเราเรียกว่า晚上晚上หรือ晚上นะคะ อ่านได้สองเสียง เสียงเบาก็คือ晚上เสียงเข้มก็เสียงหนักก็คือ晚上นะคะ晚上ก็คือตอนกลางคืนนะคะ อันนี้คือเวลานะคะ เวลาที่เป็นนาฬิกาชั่วโมง ส่วนอันนี้ก็คือช่วงของเวลาเหล่านั้น เราเรียกว่าแบ่งเป็นช่วงรุ่งอรุณก็คือจาก 0.00 ถึง 0.5 ก็คือรุ่งอรุณ เราเรียกหลิงเฉิน จากหลิงเฉินมาตรงนี้ตี 5ถึง8โมงเช้า เราก็เรียกว่าเจ้าชังหรือเช้าตรู่ จาก8โมงถึงเที่ยง เราเรียกว่าช่างอู่เราตอนเช้านะคะ จากตอนเที่ยงเราก็เรียกว่าจงอู่ แล้วจากเที่ยงถึงทุ่มหนึ่งเราเรียกว่าเซี่ยอู่ จากทุ่มถึง 24 เราเรียกว่าหวันช่างหรือหวันช่างนะคะ ก็ช่วงคร่าวๆ คราวนี้เรามาดูภาษาจีนต่อนะคะ也可以把晚上7点到第二天早晨5点这段时间泛称为晚上นะคะ ยังสามารถเรียกช่วงเวลาจาก1ทุ่มถึงตี 5ของวันรุ่งขึ้นแบบรวมๆกันว่า晚上ฉะนั้นตอนช่วงตอนที่ 24 นาฬิกาตรงนี้อาจจะถึงตอนเช้าเนี่ย ช่วงนี้เราก็อยู่ใน晚上ก็คืออยู่ในตอนกลางคืน คนจีนก็พูดเป็น晚上ก็ได้นะคะ เช่น晚上两点ก็คือตี 2นะคะ钟点表示方法的有细节如下วิธีบอกเวลาเป็นโมง แล้วก็นาฬิกามีรายละเอียดดังนี้นะคะ在不清楚的情况下应说出时段，例如仅说8点可能是上午八点，也可能是晚上八点，故应说清楚是早上八点还是晚上八点。ในกรณีบริบทไม่ชัดเจนคำว่าบริบทไม่ชัดเจน ควรระบุช่วงเวลานะคะ บริบทไม่ชัดเจน เราควรจะ อันนี้เราซื้อขอไลท์สีแดงเลยดีกว่านะคะ บริบทไม่ชัดเจนเนี่ย เราควรจะระบุชัดเลย ระบุให้ชัดลงว่าเป็นช่วงเวลาอย่างเช่น ถ้าบอก 8 โมงอย่างเดียว อาจหมายถึง 8 โมงเช้าหรือ 2 ทุ่มก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือระบุให้ชัดเจนว่าเป็น 8 โมงเช้าหรือ 2 ทุ่มนะคะ เป็นการบอกว่าเป็น 8 โมงตอนกลางคืนหรือ 8 โมงตอนเช้านะคะ ข้อที่ 2 ก็ในกรณีเวลาหลังชั่วโมงเต็มไม่ถึง 15 นาที ก็ต้องระบุเป็น分นะคะ ต้องระบุเป็น分อย่างเช่น 9 โมง 10 นาทีนะคะก็คือ九点11分ก็ระบุเป็นนาทีไปเลยนะคะอย่างเช่น九点15分ก็คือ9โมง15 นาที แล้วช่วงที่ 15 นาทีเนี่ยค่ะ พูดเป็น一刻นะคะ一刻ได้ 45 นาทีเราพูดเป็น三刻ได้ แต่ว่าคำว่า 30 นาทีจะไม่พูดเป็น两刻แต่จะใช้เป็น半อย่างเช่น七点半七点半ก็คือ7โมงครึ่งนะคะ เมื่อใกล้จะถึงชั่วโมงเต็มสามารถพูดว่า x 点差 x 分นะคะ x โมงยังขาดอีกกี่นาทีนะคะ แต่เวลาที่ขาดต้องไม่เกิน 15 นาที อันนี้สำคัญนะคะ เวลาขาดห้ามเกิน 15 นาที เราลองมาอ่านนะคะแปลจีนเป็นไทยนะคะ แล้วใครยังไงส่งคลิปเสียงมาให้เราซื้อฟังด้วยนะคะ上午8点ก็คือ8โมงเช้า晚上9点三刻ก็คือ3ทุ่ม45 นาที ตรงนี้ระบุไว้แล้วนะ晚上9点三刻差一刻下午2点อีก 15 นาทีบ่าย2โมงครึ่งก็คือขาดอีก 15 นาที一刻ก็คือ 15 นาที ก็จะเป็นช่วงบ่าย下午ก็คือบ่าย两点ก็คือบ่าย2นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ中午12点中午12点ก็คือเที่ยงตรง อันนี้ระบุชัดเลยว่าตอนกลางวัน 12 โมงก็คือเที่ยงตรงพอดีนะคะ ตัวที่ 5 นะคะ ข้อ 5 ละ晚上10点一刻晚上10点一刻ก็คือ4ทุ่ม15นาที อันนี้บอกชัดเจนเลยนะคะ晚上晚上ก็คือตอนกลางคืนนะคะ ก็คือ4ทุ่ม เรานับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งขึ้นมานะคะ ก็คือ晚上晚上7点ก็ภาษาจีนก็จะนับเป็น一二三四五六七八九十11 12นะคะเราจะไม่บอกทุ่ม แต่ถ้าภาษาจีนภาษาไทยเราจะบอกว่า4ทุ่ม15นาทีนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ差12分差12分上午11点ก็คืออีก 12 นาที ตัวนี้คืออีก 12 นาที ก็จะเป็นช่วงตอนเช้า เช้ากี่โมงคะ 11 โมง อีก 12 นาทีก็คือ 11 โมงเช้านะคะ ตัวที่ 7下午3点半下午3点半ก็คือบ่าย3โมงครึ่ง ตอนบ่าย3โมงครึ่ง下午ก็คือช่วงบ่าย3点半ก็คือ3โมงครึ่ง ตัวที่ 8 นะคะ ข้อ 8 ละ早上早上早上ก็คือตอนเช้า6点5分ก็คือเช้า6โมง5นาที เช้า6โมง5นาทีนะคะ上午ก็เป็นตอนเช้าอีกนะคะ早上จำได้ไหม早上ก็คือห้ามเกิน หรือ早上ห้ามเกิน8โมงตี5ถึง8โมง พอ上午上午ก็คือตอนเช้า11点25分11点25分ก็คือ 11โมงเช้า25นาทีนะคะ 11โมงเช้า25นาที ข้อที่ 10 นะคะ早上หรือ早上7点半อันนี้ง่ายๆนะคะ早上7点半ก็คือเช้า7โมงครึ่งเช้า7โมงครึ่งนะคะ ข้อ 11 นะคะ下午4点10分下午4点10分ก็คือบ่าย บ่ายกี่โมงคะ บ่าย4โมง10นาทีนะคะ下午ก็คือช่วงบ่าย四点ก็คือ4โมง10分10นาทีนะคะ อันนี้ก็คือบ่าย4โมง10นาที ตัวที่ 12差六分差六分下午5点下午5点อีก 6 นาที อีก 6 นาที บ่าย5โมงเย็นนะคะ ภาษาไทยเราบอกว่าบ่าย5โมงเย็นก็ได้ แต่ภาษาจีนคือ差六分下午5点นะคะ ก็คือขาดอีก 6 นาทีก็จะเป็นบ่าย5โมงเย็น เอาละค่ะ คลิปวันนี้เราเซอร์ก็จบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าสนใจยังไงก็ติดตามคลิปของเราเซอร์พบกันใหม่คราวหน้านะคะ谢谢大家下次见ขอบคุณค่ะ。